คุณชอบไปดูบอลไหมคะ รู้หรือเปล่าว่าระหว่างดูบอลอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราเดินทางไปสนาม ที่อาจเกิดรถชน ตอนเชียร์บอลมันเกินไป ก็อาจจะตกสเตเดียมได้ หรือแค่กลับบ้านดึกๆ ก็เสี่ยงไปหมด
พวกเราก็เลยมีสิ่งดีๆ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน นั่นก็คือประกันอุบัติเหตุ SPORTS FAN จากเมืองไทยประกันภัย ที่ออกแบบเพื่อแฟนบอลโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถือว่าเมืองไทยประกันภัยใส่ใจและ support แฟนบอลอย่างพวกเรามากๆ แฟนบอลตัวจริงต้องมีประกันนะคะ จะได้ไม่กังวลว่าจะเจ็บตัวตอนเชียร์
แล้วรู้ไหมคะ ว่าประกันนี้คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 10,000 บาทต่อครั้ง แถมกระดูกแตกหักไฟไหม้น้ำร้อนลวก ก็ได้สูงสุด 5,000 บาท และอีกหนึ่งที่น่าจะถูกใจแฟนบอลที่สุด นั่นก็คือ คุ้มครองเพิ่มหากเกิดอุบัติเหตุขณะเข้าชมการแข่งขันกีฬา
โอ้โห ประกันอุบัติเหตุ SPORTS FAN คุ้มครองแฟนบอลทุกแมตช์ทุกสถานการณ์ไปเลย
และจะบอกให้ว่าประกันค่าเบี้ยเริ่มต้นแค่ 399 บาทต่อปีเท่านั้นเอง ประกันดีๆ แบบเนี้ยไม่มีไม่ได้แล้วนะ แล้วคุณอยากให้เมืองไทยประกันภัยทำประกันแบบไหนออกมาอีก คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้นะคะ
เชื่อเมืองไทยประกันภัยนะคะ
ประกันภัย